ในระบบ Financial Management เมนู FM Financial Report ที่หน้าต่างสร้างงบการเงิน สำหรับหัวข้อที่ 3 สำหรับหัวข้อที่ 4 นี้นะคะก็คือจะเป็นหัวข้อ Print Preview นะคะซึ่งหลังจากที่ได้มีการสร้างงบการเงินหรือผูกสูตรงบการเงินต่างๆหลังจากที่ได้มีการสร้างงบการเงินหรือผูกสูตรงบการเงินต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นมาดูวิธีการ Print Preview หรือ Refresh งบออกมาดูในรูปแบบของตัวเลขต่างๆที่จะโชว์ขึ้นมาค่ะ สำหรับการ Print Preview นะคะสามารถเลือก Balance Sheet ได้เลยนะคะว่าต้องการที่จะดูงบการเงินชื่ออะไรนะคะยกตัวอย่างเช่นต้องการ Refresh งบดุลประจำงวดนะคะก็สามารถคลิกที่งบดุลประจำงวดจากนั้นก็คลิกที่ tab Print Preview นะคะหลังจากที่คลิกที่ tab Print Preview เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสามารถคลิกที่ปุ่ม Refresh ค่ะเพื่อให้โปรแกรม Refresh งบออกมาให้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อทำการ refresh งบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาของงบดุลประจำงวดนะคะที่ได้ทำการเลือกจากนั้นก็ทำการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะคะว่ายอดที่ออกมานั้นตรงตามที่ต้องการหรือไม่นะคะหรืองบดุลดุลหรือเปล่านะคะเมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะมาดู option ต่างๆนะคะในหน้าจอ Print Preview เริ่มจาก Export Data นะคะเป็นการ Export ข้อมูลออกไปนะคะเพื่อที่จะไป Import เข้าในส่วนของ ในส่วนของ Export Data นะคะจะเป็นการ Export งบการเงินออกไปยัง Excel นะคะเมื่อทำการคลิกที่ปุ่ม Export Data แล้วนะคะโปรแกรมก็จะดึงข้อมูลไปยัง Microsoft Excel ให้เลยทันทีค่ะโดยสามารถตรวจสอบยอดเงินนะคะและก็ข้อมูลต่างๆได้ในงบ ในไฟล์ Excel ได้เลยค่ะโดยโปรแกรมจะดึงข้อมูลให้อัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของ Save as Excel จะเป็นการดึงข้อมูลออกไปยัง Excel แต่ในรูปแบบของหน้างบนะคะอย่างสวยงาม เมื่อทำการคลิกที่ปุ่ม Save as Excel โปรแกรมจะให้เซฟข้อมูลและ Refresh ข้อมูลออกมานะคะจากนั้นก็จะมีข้อความแสดงถามว่าคุณต้องการที่จะเปิดไฟล์ Excel ตอนนี้หรือไม่นะคะหากต้องการตรวจก็คลิกที่ Yes นะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะโชว์งบขึ้นมาให้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะหน้าตาเดียวกันกับที่ refresh ออกมาเลยนะคะ ต่อมานะคะมาดูในส่วนของ Print Preview ต่อมานะคะมาดูในส่วนของ Print Setup นะคะ จะเป็นการสั่ง Print งบการเงินที่ได้ออกมานะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถเลือกเครื่อง Print ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ คลิกที่ปุ่ม Print เพื่อทำการ Print เลยทันทีนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการแสดงข้อมูลนะคะ หากต้องการไปยังหน้าสุดท้ายก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ หรือหน้าแรกนะคะไซส์นะคะก็เลือกได้เลยค่ะว่าต้องการที่จะดูงบการเงินไซส์เท่าไหร่นะคะ ขยายขึ้นมาหรือจะลดขนาดลงไปนะคะ ก็ทำได้เช่นกัน ที่ช่องซูมก็เหมือนกันค่ะ สามารถซูมขนาดของงบนะคะ เพื่อให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลเหล่านี้ได้นะคะ ในส่วนของ slash ตรงนี้นะคะ จะเป็นการระบุตาราง ในส่วนของ slash ตรงนี้นะคะ จะเป็นการระบุตารางให้กับงบนะคะ เมื่อทำการคลิกแล้วโปรแกรมก็จะโชว์งบในรูปแบบของตารางให้นะคะ หากไม่ต้องการก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเมนูด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Save นะคะ เป็นการเซฟข้อมูลเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการ Save As จะเป็นการเซฟเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ หรือชื่อใหม่นะคะ Delete เป็นการลบนะคะ ลบข้อมูลในส่วนของงบที่ไม่ต้องการแล้วนะคะ หรือ Refresh ข้อมูลหลังจากที่ข้อมูลอาจจะมีการค้างหรืออะไร ก็คลิกที่ปุ่ม Refresh เพื่อให้โปรแกรม Refresh งบให้นะคะต่อมานะคะในส่วนของปุ่ม Refresh จะใช้ในการ Refresh ข้อมูลนะคะ Export เป็นการ Export งบการเงินออกไปยังอีกหนึ่ง Database นะคะ กรณีที่ต้องการ Export ข้อมูล ในส่วนของการ Import จะเป็นการ Import ข้อมูลงบการเงินนะคะ จากอีก Database หนึ่งเข้ามาอีกยัง Database หนึ่งนะคะ ซึ่งในส่วนนี้จะต้องมีค่าเริ่มต้น ระหว่างต้นทางและปลายทางเหมือนกันนะคะ และนี่คือตัวอย่างนะคะในการ Refresh งบหรือ Print Preview เพื่อแสดงงบการเงินนั่นเองค่ะ